เจริญพรคุณอุ้ม
ของอุ้มเนี่ยจะเป็นเอ่อภูมิแพ้ค่ะ เป็นภูมิแพ้แล้วก็จะมีจ้ำเลือดตามตัว อ่าแล้วก็เป็นโรคใช่ค่ะ
เป็นมานาน
แล้วก็เป็นแพ้พวกอาหารทะเลแพ้อะไรเป็นเป็นแพ้มันมานานแล้วค่ะตัวนี้ ทีนี้รับยาเนี่ยเพิ่งมารับเดือนที่แล้ว
อืม
เป็น เป็นตนเป็นที่ว่าอาจารย์จ่ายให้ก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
นอนหลับ ดีขึ้น ที่จริงนะมันเป็นมันเป็นแฝงมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นมันก็เริ่มออกอาการ มันก็จะเป็นจำๆนั้นทายาก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะมากก็คือในระบบของเลือดเรารู้สึกว่าเรานอนหลับไม่หายใจติดขัดไม่ได้พ่นยาตลอดปกติเจอฝุ่นเจออะไรเนี่ยจะต้องแบบเออพ่นยาอะไรเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้น
หลังจากทานยาแล้วดีขึ้นเนาะ
แล้วก็อย่างอย่างผู้หญิงเนาะมันก็จะมีเกี่ยวกับรอบเดือนนะคะพระอาจารย์ตอนนี้ขออนุญาตนิดนึงมันคือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยว่าเออมันมันดีขึ้นเพราะปกติเลือดเราจะน้อยเลือดเราจะจาง
อืม
อ่าแต่ว่าพอรับยาตัวนี้เข้าไปเออสังเกตเลยรอบนี้คือแบบเออมันเหมือนโอเคนะมันแบบมันมันปกติมันกลับมาเป็นเหมือนปกติอีกครั้งเนี่ยค่ะ
คุณอุ้มทานยาของวัดภูพร้าว
เราก็เลย อย่างเดียว
ครั้ง
ยี่สิบเจ็ดวันค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
เดือนเมษา
เดือนเมษาค่ะ
อันนี้คือครั้งที่สองเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้คือครั้งที่สอง
นับถอยหลังไป ยี่สิบเจ็ด วัน
ใช่
นะ
การดีขึ้น
ก็คือได้รับผลดีจากยาชัดเจน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนจ้ำๆตามตัวเนี่ยค่ะ
ตอนนี้หายไป
อ่าไม่ได้หายค่ะแต่ความรู้สึกว่ามัน มันมันดีขึ้นมันจางเพราะว่าอุ้มเนี่ยเคยทำทั้งเลเซอร์เคยทำทั้งอะไร
มันจาง
หลายๆอย่าง มันก็จะเป็นตามตัวขึ้นเนี่ยค่ะเวลาเป็นภูมิแพ้มันก็จะเป็นจ้ำขึ้นอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือไม่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะ สาธุ อาจารย์ก็แสดงความดีใจด้วยเนาะ สาธุ สาธุ งั้นเดี๋ยวพระอาจารย์จ่ายยาให้คุณอุ้มตามเดิมเนาะ แล้วยังไงก็วันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด เดือนหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าติดงานราชการมาไม่ได้หรือยังไงก็คุยกับพระอาจารย์ทางไลน์แล้วกันเนาะ
ได้ได้ค่ะน่าจะเดี๋ยวอุ้มจะ add ไลน์กับพระอาจารย์แล้วด้วยค่ะ
สาธุสาธุ